อะไรนะ
ดูหน่อย
จัดการในบ้านหน่อยครับ
หาอะไรนะ
ครับดังๆนะครับ
จัดการในบ้านหน่อยครับ
ได้
ครับเดี๋ยวผมกำลังเข้าครับผมหลุด
มาอยู่ตรงไหน
ของผมของผมยังไงก็ไม่หายอะเพราะว่ามันตกบนพื้นอะ
เออเรา เป็นคนที่เหนียวของมากนะปอนนะเดี๋ยวกูจะแจ๊ะหน้ามึง
ดูด้านหลังพี่ด้วยนะ
ครับดูอยู่ครับดูอยู่
ใครเกิดอะไรเราคนนึงอะ
มันอยู่ตรงไหนวะ
อยู่อยู่ห้องหลังอยู่ตู้เย็นห้องตู้เย็นห้องตู้เย็น
ตู้เย็นนะ กระโดดเข้าไปตายไม่ได้
ระวังนะระวังนะ
เฮ้ยกูเกิดต้นไม้เห็นยัง
อ่ะออฟฟี่ไปเล่น เอ พี บี เฉยเลย
ยิงดิยิงดิหลังบ้าน
ไปฮิตแมนแล้วเย่ดีใจน้ำตา
เฮ้ยมีคน
ยิงดิหลังบ้านอะยิงหน่อย
เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ไอ้
หลบหลบเดี๋ยวกูเอง
ไอ้ไอ้อยู่อยู่กับไอ้อยู่กับไอ้ ดูว่าคนเก็บนี่ตรงนี้โอ้
ของที่อูยิงไปไหนหมดวะ
นี่ตรงนู้นไม่ใช่เหรอ
เป็นไงพี่เอสตายแล้ว
ไม่อูยิงตรงไหนวะ
ฟอกยูไอ้ท่า
ได้นี่นี่นี่อยู่กับไอ้
มันตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้ว
ระวังนะ อย่า
ที่ผมเจอเม็ดสองอันที่บ้าน
ไม่ดาว
ตายแล้ว fuck you ไอ้ท่า you dead ไอ้สัตว์
เออนั่นแหละก็ตรงนั้นแหละ
เชี่ยยิงไม่โดนไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย ตาย
อุ้ย
มันยังมา
กระจายมันกระจายมาหา
ตายหนึ่ง
หน้าไม่ตายด้วย
แม่งของหล่นเต็ม ไม่ได้เอามาเยอะเลย
ทั้งแม่งไรเหี้ย
ใจเย็นครับใจเย็น ใครกล้าใครเนี่ย
ถือปืนแล้วถือปืนแล้วจะฆ่ากูแล้วเร็ว
โอเคโอเคเล็กถ้ามันยิง
ตายแล้ว
โอ้กูตายแล้วตายแล้วยิงหน่อยเร็ว
ตายที่มันลง
ตรงไหนน่ากลัว
ต้นไม้หน้ามึง
ที่มีกิ่งอ่ะพี่
เออนั่นแหละที่มึงมองน่ะถูกแล้ว ฮัลโหล ลงบีบซ้ายเอ็นบีบขวานะ
ฮัลโหล brother
เนี่ยเนี่ย
ตายแล้ว คลิปกู
มึงยิงแม่งสิบกว่านัดไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูเจอแม่งแล้ว ไอ้สัตว์
เนี่ย ฆ่าป่ะไม่ฆ่าวอลมีดลงไป
ฆ่าเลยครับฆ่าเลยฆ่าเลย
เฮ้ยมีอะไรไม่ชั่นอยู่
เฮ้ยเห็นแล้ว
เอ็นตายแล้วพี่เอ็นมันตายแล้ว
เฮ้ยกูเจอแล้ว
วิ่งก่อน
ไปแข่งออกไปเนี่ย
สะพานตายสะพานตาย
แป๊บนะมีคนวิ่งไปหาครับ
ไปหา
เฮ้ยได้แล้ว
ไอ้หายไอ้
ตายแล้วไปเก็บปืนไปไปเก็บปืน เอ เอ สิบสอง
โอเคพี่
เฮ้ยมีอีก
เห็นแล้วตายแล้วตายแล้ว
อุ้ย
มัน
อยู่แทงน้ำนะครับ
ผมเหลือแม็กสุดท้ายแล้วว่ะ
ไม่ยิงไงเฮ้ยคน
อุ้ยอุ้ยระวัง
เออกูเห็นมันแล้ว
ตายแล้วแล้วไม่มีใครดูของกูมั้งวะน่ะ
ดูดูอยู่ผมก็อยู่แต่ผมหลุดแต่ผมเข้าไปใหม่
ป่าตรงข้ามกับสะพานเราอ่ะ
ใครอยู่ตรงใครอยู่ตรงสะพานบ้างผมจะได้เข้า
ไอคนที่นอนอยู่อยู่ไหนวะกูอยากยิงอ่ะอ๋อกูเห็นแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ยยูไอยูเดท
วิ่งมาหน้าบ้านแล้วอ่ะ
อุ้ยเหี้ยเจอตัวนึง
คุณพูดกับผมป่ะ
แม่งคานบ้าน
มา
ซอมบี้มากูคิดถึงซอมบี้เลยเขตเลย
เฮ้ยมึงโดนยิงอ่ะ fuck you ไอ้ท่า
โอ้ยิงให้ลูกของตกเต็มเลย
คือตรงไหน
หน้าเมือง
ไอ้เมืองที่
ไอ้นั่นตรงเฮ้ยยูไอยูเฟลี่ my friend ยู
ยืนเก็บทนายผมอยู่เนี่ย
ว่าปืนพกยิงมาเลยนะเว้ย
เพิ่งดิเหี้ยมันมีปืนเปล่าไม่มีปืนจะยิงกูจะยิง
เฮ้ยไม่ใช่มันมีคนเยอะมึงทำเป็นเล่นอีกไอ้เหี้ย
อ่ะก็ได้เอ้ยมันมีปืน
เอสเอสระวัง
ระวัง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยสวน
ไอ้เหี้ยทำไงวะ
เดี๋ยวดิมึงดูด้านหลังไว้ด้วยดิเฮ้ยรอรอมันยิงก่อนอูอูอูมันยังไม่เห็นเราอูวิ่งมาแล้วอูยิงมาออกไปยิงพร้อมกันออกไปยิงพร้อมกันออกไปยิงพร้อมกันหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เร็วหนึ่ง
เต็มก่อนหนึ่ง
ขวาสองสาม
หนึ่งสอง
พารากอนพารากอน อยู่ในป่าในป่าอีกไอ้เหี้ย
ช่วยกูด้วย
กูเจอมันแล้วกูเจอมันแล้ว เชี่ยยิงไม่โดนว่ะ
เป่าใหญ่เป่าใหญ่ข้างสะพาน
กูยิงไม่โดนว่ะโอ้
ไอ้ที่นี่โคตรโง่
ตายตาย
ขึ้นมายิงหันหลังกลับมาไล่แทงตาย
โอ้ไปเก็บของมันก่อนโอ้
ตาย
ตายของ
ตายลงมาตาย
ก็เกิดนี่เหรอ
โอ้สเคสไตล์เอ้ยเคสไตล์กับ
มันนึงดิอูยังเก็บไม่ค่อยได้
โอ้ตัวไม่ลงสะพานเลยอ่ะ
แล้วตัวที่ถ่ายรูป
ต้องมีเกาะนะ
เฮ้ยเอสเอสเอสสะพานคนเพียบเลยเพื่อน
เออไอตัวการอย่าตรงใหญ่
กูยิงสองกูเก็บสอง
ก็เลยไม่กล้าเข้าตัวหลัก
เอสสะพานมีตัวนึงเอส
กูเก็บสอง
อุ้ยสไนสไนเอส
ก็
หมอบแล้วมันหมอบลง
บูมมันพูดไม่ซีเรียสเลยหรอกไงเพราะว่าบูมเล่นแล้วบูมได้กำไรแล้วไงเกมเนี้ย
มันออกแน่เพื่อนมันโดนตายหมดแล้ว
วิ่งแล้ว
มันอยู่ไหน
มันกระเป๋าใหญ่สุดใช่ไหมอะที่เห็นน่ะ เฮ้ยมันไม่ออก
แต่ก็ลบตบใจ
เฮ้ยยู
เฮ้ยหลุด
เก็บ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 ของ
อูมานี่
ไม่ใช่สไนเว้ยยังหล่น
อูตามกูมานี่อูกูกูยิงได้เพียบเลยมานี่มานี่ตามมานี่ กูยิงได้สองตัวช่วยเก็บหน่อย
ก่อนได้เปล่า หลุดกลางสะพานเลยอะ
คนอยู่หน้าสะพานคนหนึ่งนะ
อ่ะ กำลังจะครึ่งหลอดแล้ว
มีของเอสมองไปมองไปกูให้ไปเร็วๆเอามองมอง
เต็มหลอดแล้ว
มึงเก็บสตาร์แน็กไปหรอ
ผมเก็บ เออ
ไว้แบ่งให้กูบ้างเด็ก
กูเอาให้ดูเฮ้ยของกูเหมือนหลุดว่ะหลุดเลยไม่เห็นติดเลย
จะแย่งกูเก็บสตาร์แน็กเดี๋ยวเฮียน่ะมึงเอาไปหมดเลยพวกเอ็มสตาร์แน็ก
เอาไอ้เฮียกูกูไม่ได้เก็บกูมันมีหกนัดอะมึงเอาเหรอ
เฮ้ยเจอคน
อุ้ย
มันหรือว่ามันไปอะ
ตายแล้วเปล่ามันจะยืนขึ้นถ้าตายแล้วอะ
อ๋อ ตกใจหมดเลย
จะอะไรบ้างเนี่ยสตาร์แน็กมีอยู่สี่อันเลยนะเว้ยคนละสองได้ปะ
เฮ้ย
อุ้ยเว้ยเอ็ดดูของก่อนนะเว้ยเข้าไปเว้ย
ตายจะ
เอ็ดเนี่ยตายเชียวนะไอ้สัตว์
ใครหลุดวะเนี่ยบนสะพานอ่ะ
เอ็ดเอ็ดวิ่งมาหากูเอ็ดระวัง
ตายนะบนสะพานอ่ะมีคนอยู่บนสะพานคนนึง
เอ็ดวิ่งมาหากูตรง
กูเก็บแล้วทีละ
กูเจอแล้ว
นี่ของกูเนี่ยเอ็ด อุ้ย
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
อุ้ยเหี้ยเกือบตายแม่
เข้ายังเข้าไปยัง
จริงดิพี่
ยังยัง
เปียดอยู่เมืองอะไร
สาขาไหนสอน
มึงไปหัดมาจากไอ้ฝรั่งเพื่อนมึงมากกว่ามั้งที่เขาสอนเนี่ย
เฮ้ยคนยิงกู เชี่ยเกับตายสัตว์
กูลงมาหาเอสด้วย
เอาไปด้วย
อุ้ยเหี้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อุ้ย คนยิงกูมีคนยิงกูมีคนยิงกู
ในบ้านขวาก็มีคนค่ะในบ้านขวา
ของกูเฮ้ยมีคนอยู่มีคนอยู่อยู่ต้นไม้หน้าหน้ากลัวเห็นปะ
โอ้ยเหี้ยมีคนเก็บเลย
ต้นไม้ด้านหน้า
ที่มึงมองไปเนี่ยนะ
ตายตาย
ตายตายตาย
หมดเลย
โอเคเดินมาเดินมาเอสเดินมา ตาย
เฮ้ยมีคนเกิดอายุยูเดส
โหตายเลย
เออเข้ามาเลย
ไม่ใช่แม่งออกไปแล้วเหรอ
มันหลุดหรือเปล่าวะเห็นซอมบี้มันหยุดเลยอะ
อุ้ยในรถมีคนว่ะเอส
กูยิงมันอยู่กูยิงมันอยู่
เปิดเข้าไปละ อาณาอยู่ข้างบ้าน
มาเดี๋ยวกูเข้าไปเองเดี๋ยวกูเข้าไปเองถอยไปดิ
อุ้ยเหี้ยโก้โก้
มันอยู่ไหน
อยู่ซ้ายเพื่อน ซ้ายกับขวานะอย่างละตัวนะเอส
ขวาไหนวะ
ซ้ายเนี่ยมึงเห็นซ้ายว่าบิดดูดิ
แป๊บนึง
ซ้ายไงขวา
หลัง
ถอยดิถอยดิเฮ้ยบริเขตไม้กูเห็นมันละเฮ้ยวิ่งมาแล้วโอ้
อุ้ย
ตายตายตาย
หายได้ไงวะ
เฮ้ยกูเจอแล้ว ตายแล้วตายแล้ว กูแม่งถือลูกซองด้วยไอ้เหี้ยตายเถอะ No peace I'm failing กูจะตายแล้วเนี่ย Hi No kill me okay my friend
มึงจำไว้เลยนะกูว่าเดี๋ยวมันจะมาอีกแน่เพราะของเราเยอะ
ไม่ไม่ใครใครมีโล่ไหมใครมีโล่ไหมตั้งตั้ง
ที่รักระวังนะบ้านหนึ่งข้างๆบ้านรถสองอ่ะ
อะไรนะ
มันออกมาแล้วมันออกมาแล้ว
อยู่ไหนนะ
รถรถบ้านสองที่รักรถบ้าน
เออกูเห็นมันแล้ว
คนชื่ออโรมาฆ่าเว้ย
คนกำลังมายิงมาแล้วเฮ้ยพวกกันนี่หว่าสอง
ไอ้รถวิ่ง
รถมันอยู่หลังรถบ้านสอง
เออ
รถบ้านสองค่ะ
กูโดนคนชื่ออโรมา
ไอ้เหี้ย
โชคดีไป
หลุดในบ้านเลยเนี่ยแม่งมันเข้ามาจากสี่ห้าตัว
ตายแล้ว โอเคพี่บวกเอง อยู่ไหนอ๋อยูโรเห็นแล้ว ตายตายตายเก็บของเก็บของ
ออกพี่รีบวิ่งวิ่งวิ่งเห็นเป้าเห็นเป้า ยิงยิงยิง
อ๋อเห็นแล้ว แป๊บนึง เดี๋ยวโอเครอนไว้รอนไว้ก่อนกูวิ่งไปนั้นน่ะ
อ๋ออยู่กูกลัวเข้าข้างหลังจังเลยวะ
โอ้ you suck.
เฮ้ยอูไอสัตว์
ปื
นลั่น ปืนลั่น
มันอยู่ข้างบ้านตรงรถบ้านหนึ่งอะที่รักเขาได้ยิน
ไอ้กูเจอแล้วอยู่หน้าบ้านอยู่หน้าบ้าน มันวิ่งหนีกูเลยสัตว์ มันเข้าไปในบ้านปะ
เก็บคูเกอร์แล้วเย่
มันอยู่ตรงไหนตอนเนี้ย
เก็บคูเกอร์ได้ถูก หาด